ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยวันนี้เช่นเคยนะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็มีหลักกฎหมายดีๆแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนนะครับคดีเนี่ยครับข้อเท็จจริงนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็คือว่าลูกจ้างนะครับเขาเนี่ยได้ทำการซ่อมรถนะครับแล้วคดีเนี่ยครับพอเขาซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับลูกจ้างนะครับก็ได้ขับรถเนี่ยเอารถของลูกค้ารายนี้นะครับไปลองเครื่อง แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บนะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับเกิดไปชนนะครับไปชนกับผู้ตายนะครับพอชนเขาเนี่ยเสียชีวิตเลยนะครับ สามีของผู้ตายนะครับซึ่งเขาเนี่ยต้องสูญเสียภรรยานะครับเขาก็มายื่นฟ้องเรียกค่าขาดไร้อุปการะนะครับผู้ตายเนี่ยมีบุตรด้วยนะครับหลายคนเลยทีนี้เสร็จแล้วนะครับบุตรเนี่ยก็มายื่นฟ้องค่าขาดไร้อุปการะด้วยเหมือนกัน แต่ทีนี้ครับคดีเนี่ยครับบุตรเนี่ยซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับเขาเนี่ยก็มายื่น เข้ามาเนี่ยเรียกร้องด้วยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าโดยปกติเนี่ยกฎหมายเนี่ยเขาวางหลักเอาไว้ว่าอย่างไรแล้วศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินคดีเนี่ยว่าอย่างไรแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับอยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาเนี่ยจะวางหลักเอาไว้ที่มาตรา 420 นะครับความรับผิดเพื่อละเมิดนะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น เนี่ยครับเวลาเกิดเหตุละเมิดมันเกิดขึ้นนะครับมาตรา 420 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้เลยนะครับคดีเนี่ยครับลูกจ้างเนี่ยกระทำในทางการที่จ้างเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับเขาเนี่ยวางหลักเอาไว้ที่มาตรา 425 นะครับนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นคดีเนี่ยครับนอกจากศาลเนี่ยท่านจะหยิบยกมาตรา 425 แล้วนะครับเรามาดูนะครับว่าถ้าเป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับคดีนี้ศาลท่านหยิบยกมาตรา 1461 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ขึ้นมานะครับสามีภรรยาเนี่ยต้องอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยานะครับส่วนในวรรคท้ายนะครับสามีภรรยาเนี่ยต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกันตามความสามารถและฐานะของตนคดีเนี่ยครับเรามาดูนะครับศาลท่านหยิบยกมาตรานี้ขึ้นมาด้วยนะครับ 1564 นะครับบิดามารดาเนี่ยจำต้องเลี้ยงดูและให้การศึกษาตามสมควรแก่บุตรในระหว่างที่เป็นผู้เยาว์วรรคท้ายนะครับบิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วแต่เฉพาะผู้ทุพพลภาพและหาเลี้ยงตนเองไม่ได้คดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2529 นะครับ คดีนี้ครับจำเลยที่1นะครับเป็นลูกจ้างของจำเลยที่2ทำงานเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยที่ลูกค้าของจำเลยที่2เนี่ยนำมาให้ซ่อมเพื่อไปทดลองเครื่องอันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานซ่อมรถตามหน้าที่ถือได้ว่าจำเลยที่1นะครับทำละเมิดในทางการที่จ้างของจำเลยที่2จำเลยที่2นะครับจึงต้องร่วมรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์สามีภรรยานะครับย่อมมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกันนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 1461 นะครับเมื่อภรรยาเสียชีวิตเพราะมีการทำละเมิดสามีนะครับย่อมมีสิทธิ์ได้รับค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นค่าขาดไร้อุปการะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 443 วรรค 3 นะครับโดยไม่ต้องคำนึงว่าสามีเนี่ยจะยากจนหรือมั่งมีและประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้หรือไม่ เพราะเป็นสิทธิ์ของสามีนะครับจะพึงได้รับการชดใช้ตามกฎหมายนะครับมารดานะครับมีหน้าที่เนี่ยต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรที่บรรลุนิติภาวะแล้วเฉพาะผู้ทุพพลภาพและหาเลี้ยงตนเองไม่ได้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1564 นะครับบุตรซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วและไม่ได้ชัดว่าเป็นผู้ทุพพลภาพนะครับและหาเลี้ยงตนเองไม่ได้จึงไม่อยู่ในข่ายที่จะได้รับค่าขาดไร้อุปการะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 443 วรรค 3 นะครับคดีเนี่ยครับโจทก์นะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องนะครับว่าโจทก์ที่1เนี่ยนะครับเป็นสามีของนางพรสุรีนะครับโจทก์ที่2ถึงที่5เนี่ยเป็นบุตรของโจทก์ที่1 นะครับกับนางพรสุรีจำเลยที่2เนี่ยนะครับตั้งร้านจำหน่ายและซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับโดยมีจำเลยที่1เนี่ยเป็นลูกจ้างจำเลยที่1นะครับปฏิบัติหน้าที่ในทางการที่จ้างโดยนำรถจักรยานยนต์เนี่ยซึ่งลูกค้าของจำเลยที่2เนี่ยเอามาให้ซ่อมนะครับออกไปขับขี่ทดลองเครื่องจำเลยที่1นะครับขับขี่รถดังกล่าวเนี่ยด้วยความประมาทเป็นเหตุให้ชนนางพรสุรีถึงแก่ความตายนะครับโจทก์ทั้ง5เนี่ยเสียค่าใช้จ่ายในการจัดการศพนะครับเป็นเงินจำนวน 137,988 บาทและโจทก์ทั้ง5เนี่ยคิดค่าขาดไร้อุปการะเป็นเงินนะครับ 480,000 บาทขอให้บังคับจำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชำระ พร้อมดอกเบี้ยต่อมาเนี่ยโจทก์เนี่ยเขามาถอนฟ้องจำเลยที่1นะครับพอเขามาถอนฟ้องจำเลยที่1แล้วนะครับจำเลยที่2เนี่ยให้การว่าแบบนี้นะครับว่าจำเลยที่1เนี่ยกระทำนอกเหนือทางการที่จ้างจำเลยที่2เนี่ยจึงไม่ต้องร่วมรับผิดค่าสินไหมทดแทนนะครับที่เรียกมาเนี่ยสูงเกินไปโจทก์เนี่ยไม่ควรได้ค่าอุปการะเลี้ยงดูเพราะโจทก์เนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับและสามารถเนี่ยประกอบอาชีพด้วยตนเองได้ไม่ได้เป็นบุคคลเนี่ยทุพพลภาพและไม่ถือว่าโจทก์เนี่ยขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูนะครับตามกฎหมายขอให้ยกฟ้อง คดีนี้ครับจำเลยเนี่ยซึ่งเป็นนายจ้างนะครับมายื่นคำให้การต่อสู้เลยนะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านตรวจจากคำฟ้องคำให้การจากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาให้จำเลยที่2นะครับใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยแก่โจทก์ทั้ง5เนี่ยเป็นเงินจำนวน 266,871 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับคดีนี้พอศาลชั้นต้นนะครับท่านตัดสินมาเนี่ยจำเลยที่2เนี่ยซึ่งเป็นนายจ้างนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นจำเลยที่2นะครับอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านเนี่ยพิพากษายืนนะครับจำเลยนะครับโดนไป2ศาลแล้วนะครับจำเลยที่2เนี่ยนะครับฎีกาขึ้นมานะครับคดีนี้พอขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าจำเลยที่1เนี่ยนะครับขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งลูกค้าของจำเลยที่2เนี่ยนำมาให้ซ่อมโดยประมาทและเชื่อว่าจำเลยที่1เนี่ยเป็นลูกจ้างของจำเลยที่2ทำงานเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับและในวันเกิดเหตุเนี่ยจำเลยที่1นะครับได้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเนี่ยไปเพื่อทดลองเครื่องอันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานซ่อมรถตามหน้าที่นะครับต้องถือว่าจำเลยที่1เนี่ยทำละเมิดในทางการที่จ้างของจำเลยที่2นะครับจำเลยที่2เนี่ยจึงต้องร่วมรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับแก่โจทก์นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 425 นะครับปัญหาอีกข้อนะครับเรื่องจำเลยที่2เนี่ยจะต้องรับผิดเพียงใดนั้นนะครับเห็นว่าค่าใช้จ่ายในการทำพิธีศพที่ศาลล่างกำหนดให้เป็นเงิน 66,871 บาทนะครับโจทก์เนี่ยมีพยานหลักฐานจ่ายเงินไปจริงตามใบเสร็จรับเงินเอกสารหมายจ12จ13นะครับและจำนวนเงินดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้เกินสมควรแก่ฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวผู้ตายนะครับจึงเหมาะสมแก่รูปคดีแล้วสำหรับค่าขาดไร้อุปการะนะครับเห็นว่าโจทก์ที่1เนี่ยนะครับกับผู้ตายเนี่ยเป็นสามีภรรยากันย่อมมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1461 นะครับเมื่อผู้ตายเสียชีวิตเพราะมีการทำละเมิดโจทก์ที่1นะครับผู้เป็นสามีจึงมีสิทธิ์ได้รับค่าสินไหมทดแทนเป็นค่าขาดไร้อุปการะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 443 วรรค 3นะครับโดยไม่ต้องคำนึงว่าโจทก์ที่1เนี่ยจะยากจนหรือมั่งมีและประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้หรือไม่ เพราะเป็นสิทธิ์ของโจทก์ที่1จะพึงได้รับชดใช้ตามกฎหมายนะครับแต่ผู้ตายเนี่ยมีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรนะครับที่บรรลุนิติภาวะแล้วเฉพาะผู้ทุพพลภาพและหาเลี้ยงตนเองไม่ได้นะครับตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1564 วรรค 2 เท่านั้นเมื่อโจทก์ที่2ถึงที่5นะครับเป็นบุตรที่บรรลุนิติภาวะแล้วของผู้ตายและไม่ได้ความว่าเป็นผู้ทุพพลภาพนะครับและหาเลี้ยงตนเองไม่ได้ จึงไม่อยู่ในข่ายจะได้รับค่าขาดไร้อุปการะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยครับมาตรา 443 วรรค 3นะครับที่ศาลล่างให้โจทก์ที่2ถึงที่5นะครับได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในส่วนนี้ด้วยจึงไม่ถูกต้องจำเลยที่2นะครับต้องรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยค่าขาดไร้อุปการะเนี่ยให้โจทก์ที่1เนี่ยคนเดียวนะครับเป็นเงิน 40,000 บาทเมื่อคิดค่าใช้จ่ายในการทำพิธีศพผู้ตายรวมเข้าด้วยเนี่ยเป็นเงิน 106,871 บาทนะครับพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่3นะครับใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพนะครับ 16,871 บาทแก่โจทก์ทั้ง 5 และใช้ค่าอุปการะเนี่ยแก่โจทก์ที่ 1เนี่ยคนเดียวนอกจากที่แก้นะครับให้คงไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ คดีเนี้ครับศาลท่านเนี่ยนะครับอธิบายเลยนะครับคดีเนี้ครับศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านเนี่ยพิพากษาเนี่ยให้จำเลยที่2เนี่ยซึ่งเป็นนายจ้างของคนขับรถเนี่ยนะครับไปกระทำในทางการที่จ้างเนี่ยนะครับให้จำเลยเนี่ยครับรับผิดกับโจทก์ทั้ง5เลยแต่พอขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านอธิบายอย่างนี้นะครับว่าโดยปกตินะครับสามีภรรยาเนี่ยซึ่งชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเวลาเกิดเหตุละเมิดกันแบบนี้นะครับตามกฎหมายเนี่ย ถ้าสมมติอย่างเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็มีสิทธิตามกฎหมายนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ขาดไร้อุปการะนะครับตามที่ศาลท่านอธิบายมาส่วนคดีเนี้ยนะครับบุตรของผู้ตายนะครับก็เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายแต่คดีเนี้ยครับบุตรผู้ตายเนี่ยนะครับเขาเป็นบุตรที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงไม่สามารถที่จะเรียกร้องค่าขาดไร้อุปการะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 443 วรรค 3 ได้นะครับศาลท่านอธิบายมาเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2395/2529 นะครับ วันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยนำหลักกฎหมายดีๆนะครับแล้วก็คำพิพากษาศาลฎีกาดีๆมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่ทราบว่าเราเนี่ยจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยไม่มาเยียวยาท่านเลยนะครับหรือว่าในบางครั้งเนี่ยจะมาเยียวยานะครับแต่พยายามเนี่ยจะมาจ่ายค่าเสียหายอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งน้อยเกินสมควรนะครับแล้วท่านรู้สึกว่าท่านเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับอยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อมาสอบถามกับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้รู้หลักกฎหมายนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์ที่ท่านเนี่ยควรพึงมีพึงได้นะครับสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านรู้ตัวว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทอยากให้ท่านเนี่ยนะครับรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับหรือว่าไปชนเขาตายเนี่ยต้องรีบเข้าไป ช่วยเหลือเยียวยาตามประเพณีเลยนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ถูกรถชนเองก็ดีฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาเองอยากให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยดีนะครับถ้าสมมุติเกิดท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นว่ารายการเนี่ยเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ